ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะไปกันที่
ก
ไปที่GUMP's ARI นะคะ ก็คือเหมือนเป็น avenue เปิดใหม่เขาเปิดมาน่าจะประมาณ 2 เดือนแม้น่าจะประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีอะไร เพราะเราก็ตามชาวเน็ตเขามากันนะคะ ก็จะไปถ่ายรูปกันนี่แหละ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะคะว่ามีร้านอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ นี้นะคะเราอยู่ที่GUMP's ARI นะคะ ก็จะมีร้านต่างๆนะ คือมุมถ่ายรูปก็จะเยอะมากแต่คนก็เยอะนะ คือถ้าจะมาแนะนำให้มาตอน4 โมงดีกว่าปิดประมาณ2 ทุ่มร้านต่างๆจะปิดประมาณ2 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน คือมุมถ่ายรูปมันก็จะเยอะแล้วคนก็เยอะ แต่คือตอนนี้คนเริ่มน้อยละตะวันมาตั้งแต่บ่าย 2ไง คนก็จะแบบเยอะ ร้านนี้จริงๆอ่ะร้านนี้ลองกินร้านนี้แต่เขาปิดจ้ะ นี่ร้านกาแฟน่าจะโอเคอยู่ มีร้านอาหารอยู่ข้างล่าง สวยนะนี้แบบสีเหลืองๆ สีเหลือง มีสารบ้านบอลเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะว่าส่วนใหญ่คนก็จะถ่ายประมาณไหน อันนี้ก็คือเทศกาลคริสต์มาสเพิ่งผ่านไปเนาะก็เนี่ย ต้นคริสต์มาส ร้านรวม กระบองเพชรอุ้ยเดี๋ยวเราถ่ายได้ไหม นี่ก็มีมุมกระบองเพชรนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกัน อันนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเนี่ยมุมตรงนี้คือคนก็จะถ่ายรูปกับป้ายกันนะคะ คนก็จะแบบเยอะๆนิดนึง แล้วก็อันนี้ร้าน อาเรียนะคะ นี่คือเหมือนจะเป็นร้านเบียร์ว่าร้านเดียวในที่แห่งนี้ เขาเป็นร้านรุ่นพี่ของตากล้องแหละ เขาก็เลยให้เราโปรโมทให้นะคะ คน sub อยู่200 คนก็ลองมา ตรงนี้ก็ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เรากินไปเมื่อกี้เรากินไปแล้วก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำไปตาน่ากินแล้วอร่อย แล้วก็ตรงนี้อันนี้ส่วนใหญ่ข้างบนอาจจะเป็นร้านอาหารนะ ข้างบนตรงนี้เป็นร้านอาหาร ข้างล่างอาจจะเป็นพวกร้านเครื่องดื่ม ร้านน้ำตอนนี้ร้านทำผมค่ะ นี่ก็เป็นร้านทำผม เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่ามุมถ่ายต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาไปถ่ายกันเนี่ยจะถ่ายตรงไหน เพราะว่าเราถ่ายวิดีโอไปแล้วมันติดหน้าคนอื่นเนาะมันก็ไม่ดีรบกวนคนอื่นเขานะคะ แต่คือถ้าใครเอารถมาเนี่ยจะลำบากนิดนึงคือต้องไปจอดข้างในที่แบบ มันอยู่สุดซอย4เลยอะค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป แล้วก็น้ำร้านนี้นะคะ ไปลองกินดูค่ะแปลกดี นี่น้ำอะไรนะ
ชาดอกไม้ชาดอก
ชาดอกไม้มีพริกเกลือด้วยค่ะ ก็รสชาติก็แปลกดีนะอยู่ข้างล่างเราเลยเพิ่งซื้อมาเมื่อกี้ พูดถึงที่จอดรถต่อ เพราะว่าเหมือนกับมันต้องไปจอดข้างในนะคะก็แบบตรงเข้าไปในซอย4อ่ะพอสุดซอยปุ๊บมันจะมีที่ให้เลี้ยวเราเลี้ยวซ้ายนะคะ แล้วก็ตรงเข้าไปสุดนั่นก็จะเป็นที่จอดของโครงการ แล้วเราก็นั่งตุ๊กของโครงการมานะคะ อันนี้ก็เป็นอีกร้านนึงนะคะ ที่แบบคือแถวนี้เขาจะไปทำเครื่องดื่มที่แบบว่าแปลกๆนิดนึงนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นลาเต้นะ แต่ว่าเหมือนกลิ่นเขาจะขนมไทยเหมือนเขาบอกเขาอบควันเทียนเนาะควันเทียนนะคะ ส่วนนี้จะเป็นเหมือน อะไรอะเซ็ก
พีชกับกาแฟ
เขาเรียกว่า Sex on the Beach แต่มันไม่มีแอลกอฮอล์นะ มาลองกันนะคะ ส่วนใหญ่ร้านน้ำแปลกๆทั้งนั้นเลยอะแล้วก็มีชาไข่มุกร้านเนี้ยที่ไม่แปลก ก็ถ้าใครจะมาอย่างที่บอกว่ามาสักแบบ4 โมงดีกว่า เพราะว่าถ้าแบบ
สอง
ไม่2 โมงมันไอ้นั่นไป
แต่แดดมันกำลังดีนะ
มันแดดเข้าหน้าแต่แดดก็ดีถ้าใครอยากได้แสงที่แบบเดี๋ยวแปะรูปให้ดูนะแสงมันจะสาดเข้าหน้าหน่อยเวลาถ่ายแต่รูปนี่คือด้านหน้าโครงการนะถ้าใครอยากได้แสงที่แบบไม่ได้สาดเข้าหน้าแสงออกส้มๆสวยๆนะคะก็มาสักแบบ4 โมงก็ได้ นี่ก็เป็นตุ๊กๆที่ เราจะมา แว้นไปด้วยกัน ไปเลยค่ะพี่สุชาติ อันนี้เรามาอยู่ตรงที่จอดรถนะคะทุกคนเวลาจอดรถเนี่ยใครจะมาจอดแปะข้างทางอย่างเงี้ยนะ เราดูวันคี่วันคู่ให้ดีๆนะถ้าวันคู่จอดได้ตลอดทั้งวันแต่วันคี่เขาจะมีเวลาบอก
กลับกันแล้วนะคะทุกคน ก็ถ้าใครจะมาที่GUMP's ARI นะคะ BTS มาก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครเอารถมาใช่ไหมคะเขาจะมีที่จอดให้ที่บอกไปในคลิปชั่วโมงละ30 บาทนะคะ แล้วก็ถ้าจะจอดแปะข้างทางก็ต้องดูวันคี่วันคู่ให้ดีๆนะคะ วันคี่นี่จะจอดเป็นเวลานะช่วงเช้าช่วงบ่ายช่วงเย็นอะไรเงี้ยเขาจะมีเวลาของเขาแต่วันคู่จอดได้ตลอดทั้งวันถ้าใครจะเอารถมาถ้าจอดแปะข้างทางนะลองดูนะคะ อาหารนะโอเคนะคะ อาหารถูกแต่น้ำก็แบบแก้วแล้วแบบ100 กว่าบาทอะไรเงี้ยก็แพงอยู่เด้อ
ลาไปก่อนนะคะยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้หวานด้วยนะคะบ๊ายบาย